สำหรับวันนี้มาดูสินเชื่อที่มีเงินใช้เป็นจนวันตาย เปลี่ยนบ้านเป็นบำนาญ เป็นอีกทางเลือกของสินเชื่อกับ Reverse Mortgage จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้จะพามารู้จัก Reverse Mortgage เป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ เป็นผลิตภัณฑ์การเงินทางเลือกใหม่ การจำนองแบบย้อนกลับ ขายบ้านล่วงหน้า แลกเป็นบำนาญ มีเงินใช้จนตาย โดยสำหรับ Reverse Mortgage นั้น เป็นการเปลี่ยนบ้านเป็นบำนาญ ให้มีเงินใช้ไปตราบชั่วนิรันดร์ โดยปัจจุบันนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านจากสังคมผู้สูงอายุหรือ Aging Society ไปสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ หรือ Age Society โดยในขณะนี้ประเทศไทยมีประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปมากถึง15%หรือมากกว่า 10 ล้านคนแล้ว และนอกจากนี้แนวโน้มที่จะมีอายุยืนยาวก็ยังมากขึ้นด้วย ทำให้เงินที่เตรียมไว้เพื่อการเกษียณอายุอาจจะไม่พอจนวันสุดท้ายของชีวิต เพราะฉะนั้นภาครัฐจึงเริ่มมีนโยบายใหม่ๆ เพื่อมาช่วยเหลือผู้สูงอายุมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ หรือ Reverse Mortgage ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงิน เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้สูงอายุ ซึ่ง Reverse Mortgage นั้นเรียกอีกอย่างคือการจำนองแบบย้อนกลับ จะตรงกันข้ามกับการขอสินเชื่อบ้านหรือการจำนองบ้านทั่วไป คือสินเชื่อบ้านทั่วไปนั้น ผู้กู้จะต้องผ่อนชำระกับธนาคารทุกงวด และเมื่อครบกำหนดงวดสุดท้าย บ้านจะเป็นของผู้กู้ และคุณสมบัติของผู้กู้จะต้องอายุไม่เกิน 70 ปี สำหรับสินเชื่อ Reverse Mortgage นั้น ธนาคารจะเป็นผู้ผ่อนชำระให้ผู้กู้ทุกงวด และเมื่อครบกำหนดงวดสุดท้าย บ้านจะเป็นของธนาคารโดยคุณสมบัติของผู้กู้นั้นจะต้องมีอายุ 60 ปี แต่ไม่เกิน 80 ปี โดยการจำนองแบบย้อนกลับก็คือเราขายบ้านล่วงหน้าให้กับธนาคาร แต่แทนที่จะได้เงินเป็นก้อน เราก็จะได้เงินเป็นรายงวด ซึ่งธนาคารจะต้องจ่ายเงินค่างวดทุกๆเดือน คล้ายกับเงินบำนาญให้กับเจ้าของบ้าน จนกว่าเจ้าของบ้านจะเสียชีวิต และธนาคารก็จะได้บ้านหลังนั้นไป ซึ่งอาจจะเอาไปขายต่อให้กับทายาทหรือว่าขายทอดตลาดก็ได้ ซึ่งทางนี้เจ้าของบ้านก็สามารถอยู่อาศัยในบ้านได้ เสมือนเป็นบ้านจนกว่าจะเสียชีวิต ซึ่งสินเชื่อเพื่อผู้สูงอายุ Reverse Mortgage เป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุจากธนาคารออมสิน โดยมีจำนวนเงินให้กู้จะให้กู้สูงสุดไม่เกินรายละ 10 ล้านบาท โดยมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ คือเป็นที่ดินพร้อมอาคาร กรณีที่ตั้งอยู่ในโครงการจัดสรรตามพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดิน จะให้กู้ได้ไม่เกิน70%ของราคาประเมินทรัพย์ และกรณีไม่ได้ตั้งอยู่ในโครงการจัดสรรตามพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดิน จะมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ คือ 1. ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เช่น กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา เทศบาลนคร เทศบาลเมือง และเทศบาลตำบล ไม่เกิน70%ของราคาประเมินหลักทรัพย์ และนอกเหนือจากพื้นที่ที่ได้กล่าวไปในข้อ 1 จะให้กู้ได้ไม่เกิน60%ของราคาประเมินหลักทรัพย์ และในกรณีห้องชุดนั้นจะให้กู้ได้ไม่เกิน60%ของราคาประเมินหลักทรัพย์ ซึ่งทั้งนี้จำนวนเงินให้กู้จะหมายถึงเงินต้นรวมดอกเบี้ย และรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆ ได้แก่ค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย ค่าจดจำนอง และค่าใช้จ่ายส่วนกลาง ซึ่งดอกเบี้ยนั้นอัตราดอกเบี้ยจะเป็นไปตามที่ธนาคารประกาศกำหนด และระยะเวลาในการจ่ายเงินกู้นั้น ข้อ 1 สูงสุดไม่เกิน 25 ปี โดยต้องเท่ากับระยะเวลาที่เหลือของอายุผู้กู้ที่รวมกับระยะเวลาการจ่ายเงินกู้แล้ว ผู้กู้ต้องมีอายุไม่เกิน 85 ปี กรณีมีผู้กู้ร่วมให้นับระยะเวลาจ่ายเงินกู้ตามอายุของผู้กู้ที่มีอายุน้อยที่สุดเพียงคนเดียว ซึ่งระยะเวลาจ่ายเงินกู้เท่ากับ 85 หักออกด้วยอายุของผู้กู้ และ 2 คือกรณีมีผู้กู้ร่วมสูงสุดไม่เกิน 25 ปี โดยให้ระยะเวลาจ่ายเงินกู้เท่ากับ 85 ลบด้วยอายุผู้กู้ที่มีอายุน้อยกว่าเพียงคนเดียว ซึ่งระยะเวลาจ่ายเงินกู้เท่ากับ 85 ลบอายุผู้กู้ที่มีอายุน้อยกว่า ยกเว้นกรณีผู้กู้ร่วมมีอายุต่ำกว่า 60 ปี ให้ระยะเวลาจ่ายเงินกู้เท่ากับ 25 ปีเท่านั้น สำหรับวิธีการจ่ายเงินกู้นั้นจะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือ 1. จ่ายเงินกู้เป็นรายเดือน หรือ 2. จ่ายเงินงวดแรกเท่ากับ10%ของวงเงินกู้ จากนั้นจ่ายเงินกู้เป็นงวดรายเดือน ซึ่งทั้งนี้ผู้กู้สามารถขอเบิกเงินกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในวันทำนิติกรรมสัญญาได้ เช่น ค่าจดจำนองและค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย โดยการจ่ายเงินกู้งวดแรกเท่ากับ10%ของวงเงินกู้ โดยการจ่ายเงินกู้งวดแรกเท่ากับ10%ของวงเงินกู้ เป็นจำนวนที่รวมค่าใช้จ่ายต่างๆในวันจัดทำนิติกรรมสัญญาแล้ว และนอกจากนี้ผู้กู้ยังสามารถเบิกเงินกู้เพิ่มเติมในระหว่างสัญญาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายส่วนกลางได้ และกรณีธนาคารจ่ายเงินต้นรวมดอกเบี้ย และหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ ครบวงเงินกู้ตามสัญญาแล้ว ผู้กู้ยังมีชีวิตอยู่ ธนาคารจะหยุดจ่ายให้กับผู้กู้ และคิดดอกเบี้ยกับผู้กู้ต่อไป จนกว่าธนาคารจะได้รับชำระหนี้ปิดบัญชี และกรณีผู้กู้มีความประสงค์ขอกู้เพิ่มเติม จะให้ประเมินราคาหลักประกันใหม่ หากราคาประเมินเพิ่มสูงขึ้น และคุ้มมูลหนี้เดิม ให้พิจารณาให้กู้ดังต่อไปนี้ คือ 1. จะไม่นำหลักเกณฑ์เงื่อนไขในส่วนของวงเงินให้กู้สูงสุดต่อราย อายุผู้กู้ และระยะเวลาให้กู้มาพิจารณา โดยจ่ายเงินกู้เป็นรายเดือน ให้กับผู้กู้ในจำนวนเท่าเดิม 2. จำนวนเงินที่ขอกู้เพิ่มเติม เมื่อรวมกับมูลหนี้เดิมแล้ว ต้องไม่เกินเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด และ 3. ระยะเวลาจ่ายเงินกู้ ครั้งละไม่เกิน 5 ปี หากมีการขอกู้เพิ่มเติมในครั้งต่อไปอีก ให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันนี้ โดยคุณสมบัติของผู้กู้นั้นจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ คือเป็นบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 80 ปี และต้องไม่เป็นผู้ไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ กรณีไม่มีคู่สมรส ผู้กู้ต้องมีกรรมสิทธิ์ในหลักประกันแต่เพียงผู้เดียว และไม่มีกรณีการกู้ร่วมกับบุคคลอื่น กรณีมีคู่สมรส กรรมสิทธิ์ในหลักประกันจะต้องเป็นของผู้กู้ และหรือคู่สมรสเท่านั้น โดยมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขเพิ่มเติมคือ 1. คู่สมรสต้องเข้ามาเป็นผู้กู้ร่วมด้วย และไม่มีกรณีกู้ร่วมกับบุคคลอื่น และ 2. คู่สมรสต้องมีคุณสมบัติเช่นเดียวกับผู้กู้ ยกเว้นอายุคู่สมรสต้องมีอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน 80 ปี และต้องสามารถรับภาระค่าใช้จ่าย หรือค่าธรรมเนียมต่างๆในการขอสินเชื่อกับธนาคารได้ ซึ่งท่านที่สนใจสามารถไปติดต่อขอยื่นคำขอกู้ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาที่หลักประกันนั้นตั้งอยู่ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ